สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในสวนคุณแก่นเราครับ ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดือนของปีใหม่ครับ ก็วันนี้เข้ามาดูสวนแล้วก็มาดูบริเวณที่เราปลูกน้อยหน่าไว้นะครับ ซึ่งเราได้ทำนอกฤดูไปหลาย หลายรุ่นแล้วล่ะครับ แต่ว่า ก็ผลผลิตยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นต้นที่อายุเพียงสองปีนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่สามครับกำลังเลยสองปีไปแล้วนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ปรากฏว่านะครับเขาก็ทยอยติดลูกติดผลอยู่บ้างนะครับ เป็นบางต้นนะครับ เพราะว่า ปล่อยเขาติดลูกไปหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ รุ่นละ สิบ ลูก สิบ ยี่สิบ ลูกบ้างนะครับ ไม่ให้เขาติดลูกเยอะนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็ยัง ออกลูกออกผลอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทยอยติดลูกติดผล บ้างนะครับ ก็ได้รับประทาน ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วช่วงนี้เดือนมกราคมต่อไปก็ จะเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเต็มตัวนะครับ ก็คือช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดน้ำ แล้วก็ หลังจากเดือนเมษายนนะครับ ก็จะเข้าสู่เรื่องฤดูฝนอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะกลับเข้าสู่ฤดูกาลของเขานะครับ ฤดูกาลของน้อยนา อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะปล่อยนะครับ ไม่ไม่รบกวนให้เขาแบบว่าออกนอกฤดูอีกแล้วนะครับ เพื่อ อาอาจจะปล่อยให้เขา กลับเข้าสู่ฤดูกาลของเขานะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าการทำ นอกฤดูก็จะดูแลยาก บ้างเหมือนกันนะครับ ก็จะลองปล่อยให้เขาออกตามฤดู นะครับ นี่ครับ ติดลูกนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ ต้นอื่นก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ เดินผ่านห่าง กันเป็นโซนเลยนะครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้เราก็ อันนี้ก็ปล่อยติดลูกไปแล้ว นะครับ อันนี้ลูกหมดแล้วนะครับ อันนี้ไม่ไม่เหลือลูกแล้วนะครับ ก็ยังมีร่องรอยของการแต่งกิ่งนะครับ ก็พร้อมสำหรับนะครับ ในการติดผลตามฤดูกาลนะครับ มีหลายต้น นะครับ แต่เราก็แต่งกิ่งเอาไว้นะครับสำหรับ ไม่ให้เขาสูงมากเกินไปนะครับ แล้วเวลาเก็บผลผลิตแล้วก็จะง่ายขึ้นนะครับ ครับ แต่งทรงพุ่มให้สวยงามนะครับ นี่กิ่ง แต่งกิ่งแต่งทรงพุ่มให้สวยงาม เอาไว้นะครับ เพื่อสะดวกในการเก็บ นะครับ อันนี้ให้สะดวกในการเก็บไม่สูงเกินไปนะครับ ให้ใช้มือเก็บได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องใช้ไม้สอย หรือว่าไม่ต้องใช้เครื่องมือ ประกอบครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดต นะครับ เกี่ยวกับน้อยหน่าแล้วก็การแต่งกิ่งเอาไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ